ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครค่ะ ตอนนี้คุณแม่อยู่ที่คูสุดนะคะ ริมฝั่งหนองหานของเราชาวจังหวัดสกลนครนะคะ โอ้บรรยากาศดีมากนะคะ ฟ้า ฟ้าแบบโอ้ท้องฟ้าสวยมากดูบรรยากาศได้เลยรู้ว่าให้ดูบรรยากาศสวยมาก ตอนวันนี้วันอาทิตย์นะคะ คุณแม่ก็มา ปั่นจักรยานนะคะ ออกกำลังกายนะคะ ตอนนี้คุณแม่กำลังจะ นำพาท่านไปดูวิวหนองหานที่ริมคูสุดนะคะ ตามคุณแม่มาเลยนะคะ คุณแม่จะพาไป คุณแม่จะพาไป ค่ะ ตอนนี้คุณแม่กำลัง พา เอฟ ซี ดูวิวหนองหานนะคะ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่หาดูยากเลยนะคะ ตอนนี้คุณแม่กำลังปั่นจักรยานนะคะ ปั่นจักรยานมุ่งหน้าไป คูสุดนะคะ คูสุดก็คือสถานที่ เป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของเราชาวจังหวัดสกลนครนะคะ ถ้าท่านได้มาต้องแวะมาให้ได้นะคะ ดูท้องฟ้าบรรยากาศสวยมาก สวยมากนะคะ คุณแม่มาจักรยานนะคะ วันนี้ คุณแม่มามาจักรยานนะคะ ปั่นจักรยานมา ได้สุขภาพแล้วก็ได้ชมวิวสวยๆด้วยนะคะ ได้สุขภาพแล้วได้ชมวิวสวยสวยๆนะคะ นี่คือบรรยากาศของ คูสุดทางไปนะคะ ทางไปนะคะ ก็จะมีสำนักงานต่างๆนะคะ มาประดับประดานะคะ มาปลูกต้นดอกไม้ให้เราถ่ายรูปกันนะคะ โหต้นดอกไม้สดชื่นมาก ต้นดอกไม้สวยมากสดชื่นมากเลยค่ะ คุณแม่ไปจักรยานโอ้ทางคุกคักคุกคัก โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกว่าไปเลย มากับลูกว่าสองคนนะคะเลขาคุณพ่อ ลูกว่าคนสวยนะคะ ไม่ได้ปั่นนานรู้สึกหอบเหมือนกันนะคะเนี่ย ไม่ได้ปั่นนานรู้สึกหอบเรือนะ เรือที่วิ่งอยู่ในหนองหานจะไปเกาะดอนสวรรค์นะคะ ก็ ท่านมาท่านสามารถมา นั่งเรือชมฝั่งหนองหานได้ดูนกนะคะ คุณแม่ไปบ่อยๆที่เกาะดอนสวรรค์ นู่นค่ะเรือที่วิ่งไปทางนู้นนะคะ ก็นำผู้โดยสารไปชมก่อนนะคะ เป้าหมายคุณแม่ที่ริมคูสุดนะคะโอ้เหนื่อยเหมือนกันนะคะเนี่ย จับจักรยานมือเดียวนะคะ ว้า ทางดูทางค่ะทางดินแดงโอ้ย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  ทางดินแดงนะคะลำบากเหมือนกัน ทางมาก็ลำบากลำบากนะคะ เต้นอิมรุคุกคักมา แต่มาถึงแล้วก็รู้สึกสวยคุ้มกับที่มานะคะ มาถึงแล้วนะคะครูสุด หาที่จอดจักรยานก่อน อ้า โอ้ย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  โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เกือบไม่รอด อ่ะ เดี๋ยวจอดหาที่จอดจักรยานก่อนนะคะ อ่า คุณแม่ไปถึงคูสุดแล้วเป้าหมายที่คุณแม่ต้องการมาดูนะคะ อ่าบรรยากาศตรงนี้จะสวยมากนะคะ บรรยากาศจะสวยมากนะคะ คูสุดระเบิดระเบิดคำว่าราคา มีช้างเผือกด้วยนะคะ มีลูกวะด้วยนะคะมาด้วยกันสองคน มาด้วยกันสองคน
สะพานขาวๆนะ
กว่าจะถึงไกลมาก ไกลมากค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะหน้าสวนลูกนั่นแหละ แล้วก็ปั่นเข้ามา
มาเลยเหมือนสวงสวรรค์เลยบอกเพื่อน
ค่ะมาเลยค่ะ
เหมือนสวงสวรรค์เลยคุณไม่เคยเห็นมาก่อน
โอ้ประมาณ
ประมาณหนึ่งกิโล
อย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามาข้างในเข้ามาข้างในอีกนะคะ เข้ามาสุดๆเลย
บรรยากาศสวยมาก
โอ้ จนเกือบสุดประมงตรงกันข้ามกับ กับประมงเลยค่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้ไปประมง
ไม่ได้ไปประมงนะ
ตรงนี้น่ะตรงหน้าสวนลูกนี่
ตรงหน้าสวนลูกนี่
หน้าสวนลูกตรงคูสุดนี่ ตรงหน้าสวนลูกนี่มีทางเข้ามาที่เขาเขียนบอกว่ากำลังก่อสร้างน่ะ มาเลยจะเจอวิวสวยๆ
สุดสุดข้างในสุดเลย
ปั่นเข้ามาจะเห็นศาลาเขียวๆอ่ะ บอกเขาปั่นเข้ามาจะเห็นศาลาเขียวๆ
ค่ะเห็นศาลาเขียวไหมคะ ศาลาเขียวแล้วมีหอหอสีขาวน่ะ หอขาวนะคะ มันมีศาลา
ค่ะ
ค่ะ เข้าเข้ามาข้างใน
ตะวันรอนที่หนองหานเราชาวจังหวัดสกลนครนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นกรมประมงนะคะ มองไปไกลๆนะคะก็จะเป็น ศาลาที่แม่เต้นแอโรบิกนะคะมีสระบัวโอ้โหสระบัวสวยมาก คุณแม่พาไปชมสระบัวนะคะ สระบัวสวยมากนะคะสระบัวสวยมาก
ไม่ไม่ใช่สะพานนะ
สระบัวสวยมากค่ะ สระบัวสวยมากๆเลยนะคะ ฝั่งนู้นจะเป็นโรงพยาบาล ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนบัวสระบัว ค่ะสวยมาก มาบอกเพื่อนเข้าถนนมาเลย
สุด ตะวันลงที่หนอง
กดเลยแม่
อ่า และแล้วคุณแม่ก็มาถึงคูสุดนะคะของจังหวัดสกลนครนะเขียนว่า คูสุดละเบอ คูสุดนี่ละค่ะคูสุดหันละค่ะนะคะบรรยากาศสวยงามมากนะคะสวยงามมากนะคะคุณแม่ชอบปีนป่ายนะคะเมื่อกี้คุณแม่ก็ไปที่ สวนลูกมาเนาะสวนลูกมา อันนี้บรรยากาศจะคนละแบบนะคะ ที่คูสุดจะสดสวยแล้วก็สดใสมาก สำหรับคนวัยละอ่อนเหมือนคุณแม่นะคะหกสิบยังแจ๋วนะคะคุณแม่ก็ชอบ ชอบนะคะชอบบรรยากาศที่นี่มากนะคะ พญาช้างเผือก พญาช้างเผือกก็ ยืนเด่นเป็นต่างหากให้เราได้ถ่ายรูปกันนะคะ ก็จะมี เอ่อ ต้นไม้ขอนไม้ใหญ่ให้เราได้ถ่ายรูปกันโอ้ตรงนี้ ใหญ่มากเลย โอ้อยากปีนขึ้นไปถ่ายรูปจังเลยลูกวะ
ได้แม่จัดไปแม่
จะขึ้นทางไหนอะ ขึ้นยากเลยลูกเอ้ยต้องมีคนมายกตูดนะ
บอกโอ้กับบ่ได้แม่ยืนอยู่ตรงนั้นแหละนั่นนั่นนั่นเออตรงที่แม่แม่จับนะเออโอเคตรงนั้นแหละ
ตรงนี้ใช่ไหม เย้ จึ๊ด บรรยากาศดีมากเลยค่ะบรรยากาศดีมาก ค่ะบรรยากาศดีลองไปดูที่อื่น ต้นไม้สวยๆเนาะต้นไม้ใหญ่เนาะ
ค่ะ
ไปดูต้นไม้ใหญ่
แม่มายืนตรงสีเหลืองนี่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 ใช่ใช่ตรงนี้ดีกว่า
เออต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ใหญ่เย้ สวยงามมาก เลอ
แม่แอกเลย
วันนี้มีไลฟ์สดนะคะวันนี้มีไลฟ์สดนะคะ ผ้าเม็ดผ้าสิ้นผ้าเม็ดนะคะ มีไลฟ์สดตอนกลางวันนะคะวันอาทิตย์นะคะ เวลาประมาณ บ่ายสองโมงนะคะมีไลฟ์สดนะคะขอให้ เอฟ ซี เตรียม F เลยสินค้าราคาถูกมากเลยนะแม่สวยไทยนิยมครามสวยนะคะฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเมืองสกลนครด้วยมีของดีสี่อย่างค่ะ มีผ้าคราม มีเนื้อโคขุน มีข้าวห้างแล้วก็น้ำหมักเม่านะคะมีวัดถ้ำผาแดดมีวัดพระธาตุเชิงชุมนะคะ
มี
มีสถานที่สวยๆให้เราได้ถ่ายรูปกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะฝากด้วยนะคะฝากด้วยเดี๋ยวว่าต่อ ลงไปก่อน ลงไปถ่ายรูปก่อน
ไปนู่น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 
มีกรอบรูปด้วย เย็ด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  ใช้ปีนขึ้นไปเพื่อนหมดเลย เฮ้ สวัสดีค่ะ ถึงแปดนาทียัง
เก้าแล้วแม่
โอเค ขอบคุณค่ะ